ครั้นพระราชทานเพลิงพระศพของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์และพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากันนาภรณ์เพชรรัตน์แล้ว พระองค์ ก็ยังหาได้คลายความทุกข์ลงไม่ ทรงมีพระราชปรารภว่า
แม้กาลเวลาจะล่วงเลยมาเนิ่นนานเพียงใด แต่ความรักที่มีต่อพระมเหสีผู้เป็นที่รักก็มิได้ลดเลือน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงกรองมาลัยดอกไม้สีขาว ที่เป็นที่โปรดปรานของพระนาง ด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เองเช่น กุหลาบขาว มะลิ พุทธชาติ ไปถวายที่พระอัฐิของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระบรมราชเทวี พระราชธิดาและพระกุมารในพระครรภ์ ที่บรรจุไว้ในพระเจดีย์ทองบรรจุอัฐิ ณ สุสานหลวง วัดราชบพิตรเป็นประจำทุกปี ครั้งหนึ่ง เมื่อเสด็จแปรพระราชฐานที่พระราชวังบางปะอิน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ภายหลังเหตุการณ์เรือล่มสามปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรัสกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตว่า
คิดถึงสมเด็จป้าสิ้นพระ
อนุสาวรีย์หินอ่อนทรงสามเหลี่ยม ณ พระราชวังบางปะอิน พระนครศรีอยุธยา จารึกคำไว้อาลัยที่ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นด้วยพระองค์เอง ทั้งภาษาไทยและ ทั้งหมดนี้ คือโศกนาฏกรรมแห่งประวัติศาสตร์เหนือท้องน้ำเจ้าพระยา ที่สร้างความเศร้าสลดแก่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า และทวยราชชาวสยามทั้งแผ่นดิน ตราบเท่าทุกวันนี้ อนุสรณ์แห่งความโทมนัสจากการพลัดพรากมเหสีอันเป็นที่รัก ก็ยังคงอยู่ เหมือนดังถ้อยจารึกที่ว่า
ความเศร้าโศกเพราะความทุกข์อันแรงกล้าในเวลานั้น แทบจะถึงแก่ชีวิต ถึงกระนั้น ก็ยังไม่ได้หักหาย